ศรีริต้า รับหน้าที่ Angel Ambassador ปาฏิหาริย์ต่อลมหายใจให้ทารกคลอดก่อนกำหนด มาร่วมสร้างปาฏิหาริย์ร่วมกัน เพราะ Angel Miracle เป็นได้ทุกคน รู้หรือไม่ว่าประเทศไทยยังมีเด็กคลอดก่อนกำหนดที่เกิดมาพร้อมความผิดปกติแต่กำเนิด รอคนมาต่อลมหายใจ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี หรือโรงพยาบาลเด็กศูนย์กลางการดูแลเด็กทารก และเด็กพิการแต่กำเนิด รวมทั้งทารกคลอดก่อนกำหนดครบวงจร สถานการณ์เด็กพิการแต่กำเนิดในประเทศไทยปัจจุบันมีทารกแรกเกิดเกิดมาพร้อมกับความพิการประมาณ สองหมื่นสี่พัน ถึง สี่หมื่น รายต่อปี และยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กทารกมากถึงร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ถือว่าเป็นสถิติที่สูงมากและพบว่ามีจำนวนสะสมขึ้นทุกปี ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติ ซึ่งทารกกลุ่มนี้ต้องเข้ารับการดูแลรักษาอย่างใกล้ชิด ภายในการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย ที่เรียกสั้นๆว่าตู้อบ ตู้อบสมัยใหม่มีเทคโนโลยีเพื่อช่วยเหลือทารกคลอดก่อนกำหนด มีระบบควบคุมอุณหภูมิทารกเปรียบเสมือนยังอยู่ภายในท้องแม่ นับเป็นผู้ช่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของทารกได้ เพื่อเป็นการต่อยอดความตั้งใจข้างต้น กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก จึงได้จัดโครงการ Angel Miracle ปาฏิหาริย์ต่อลมหายใจให้ทารกคลอดก่อนกำหนด เพื่อสมทบทุนจัดซื้อตู้อบ ภายในงานได้รับเกียรติจากนางเอกสาวสวย คุณศรีริต้าเจนเซ่นณรงค์เดช มารับหน้าที่พิเศษ Angel Ambassador เป็นตัวแทนคุณแม่คนเก่ง ช่วยบอกต่อกองบุญนี้ต่อลมหายใจของหนูน้อย ที่คลอดก่อนกำหนด พร้อมกับทีมแพทย์ Angel Team นำโดย แพทย์หญิงพนิดาศรีสัน รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์ กุมารแพทย์โรค ระบบการหายใจ แพทย์หญิงนาตยาพรจรัญเรืองธีรกุล แพทย์เชี่ยวชาญหูคอจมูก แพทย์หญิงสุมาลิน ไตรชยาภรณ์ จักษุแพทย์จอตาเด็ก แพทย์หญิงพิมพักประชาสินชัย กุมารแพทย์โรคหัวใจ ร่วมพูดคุยโดยมีปูปาริศนาขำพินิจมาร่วมเป็นสะพานบุญบอกต่อธารน้ำใจจากผู้มีศรัทธาทั่วประเทศ
สถาบันสุขภาพเด็กนะคะก็เป็นสถาบันหลักในการดูแลเด็กนะคะแล้วก็เราดูแลทารก เกิดครบกำหนดนะคะเกิดก่อนกำหนดนะคะซึ่งมีความผิดปกติหลายผู้ป่วยหลายรายเนี่ยมีความพิการแต่กำเนิดนะคะซึ่งเด็กกลุ่มนี้จำเป็นต้องอาศัยการดูแลที่เป็นพิเศษนะคะทั้งอุปกรณ์เครื่องมือนะคะบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งทางเราเนี่ยโรงพยาบาลเราเนี่ย ดูแลผู้ป่วยเนี่ยจำนวนมากต่อปีนะคะซึ่งก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์นะคะต่างๆในการดูแลผู้ป่วยเด็กกลุ่มนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตู้อบนะคะซึ่งเปรียบเสมือนบ้านนะคะของเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเหล่านี้ค่ะฉะนั้นทางเราก็เลย ได้รับความสนับสนุนจากคุณริต้านะคะในการช่วยช่วยในการจัดหาอุปกรณ์ที่สำคัญตัวนี้ค่ะ
อืมอย่างในตัวของศรีริต้าเองคือมาร่วมกับตรงนี้ยังไงบ้างมอง
ค่ะ ค่ะ ก็ตัวริต้านะคะ ก็ตระหนักรู้มาตลอดเลยนะคะว่า เด็กก็คืออนาคตของชาตินะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเกิดมาแล้วเขาป่วย เขาพิการ เขาไม่ติดโรคร้ายมาหรือมีโรคร้ายตั้งแต่กำเนิดเนี่ย หรือคลอดก่อนกำหนดเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะเติบโตมาเป็นเด็กที่เป็นอนาคตของชาติได้ หรือว่าไม่สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะ ทีนี้เนี่ยโรงพยาบาลสุขภาพเด็กนะคะ เป็นโรงพยาบาลเด็กรัฐบาลโรงพยาบาลเดียวของประเทศไทยนะคะ ก็คือว่าจะมีเด็กมากมายนะคะที่อยู่จากทั่วทุกมุมจังหวัดทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยที่มีโรคร้ายหรือพิการหรือคลอดก่อนกำหนดนะคะ จะถูกส่งมาที่นี่ ทีนี้เนี่ยคุณหมอก็จะทำหน้าที่รักษานะคะ อย่างริต้าได้เข้ามาใกล้ชิดกับคุณหมอนะคะ ก็จะได้รับรู้ถึงการทำงานหนักมากๆเลยนะคะ ว่าคุณหมอต้องทำงานหนักขนาดไหน เพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าเราจะไม่ให้เขาพิการหรือเกิดมาแล้วพิการเนี่ยไม่ว่าจะตาบอดนะคะ หูหนวก หรือมีอาการหัวใจเนี่ยเขาก็คือจะเป็นเด็กที่พิการเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะรักษาเขาได้ตั้งแต่คลอดมาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องตาบอดนะคะริต้าก็อยู่ในเหตุการณ์เลยเข้าไปดูผ่าตัดกับคุณหมอนะคะ ก็หายดี แทนที่จะเกิดมาเป็นเด็กที่ตาบอดหรือหูหนวกนะคะ เขาก็กลายเป็นเด็กที่ปกติคนหนึ่งไม่ต้องมาเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ต้องมาเป็นภาระของสังคม ได้มีชีวิตปกติ ได้เรียนหนังสือปกติ เพราะฉะนั้นแล้วริต้าเลยรู้สึกอยากที่จะช่วยเหลือยิ่งวันนี้ริต้าเป็นบทบาทคุณแม่แล้วริต้ายิ่งรู้สึกถึงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่มาก เราเห็นลูกเราป่วย เห็นลูกเราไม่สบายหรือมีความเจ็บปวดหรือพิการใดๆเนี่ยคุณคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเจ็บปวดมากกว่าตัวเราอีก คือคือหมายถึงว่าเราการที่เราเห็นลูกป่วยอะค่ะ ตัวเราอะค่ะรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าลูกเราด้วยซ้ำคือมันบีบหัวใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นริต้าได้เข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู ของเด็ก ได้ไปเข้าไปดูการผ่าตัดของคุณหมอนะคะ เราก็ได้เห็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากคุณหมอที่เก่งมาก จากเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ แต่มันก็ยังไม่พอ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะริต้าก็เลยอยากจะเชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ช่วยมาเป็น Angel Miracle กับเรา ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับทางโรงพยาบาลนะคะสำหรับใครที่อยากจะร่วมหรือช่วยเหลือในการบริจาคก็สามารถบริจาคเข้ามาในมูลนิธินี้ได้นะคะ รวมถึงนอกจากเด็กที่พิการแล้วนะคะ ยังมีเด็กที่บาดเจ็บหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุอีกเยอะแยะมากมาย โดยที่พ่อแม่อาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะนะคะ ก็มาส่งส่งมารักษาที่โรงพยาบาลนี้ หมอหมอทุกท่านเนี่ยก็ หมอหมอทุกท่านที่โรงพยาบาลเนี่ยก็รักษาแบบเต็มที่กับเด็กทุกคนนะคะ ก็คือเป็นที่พักพิงที่พึ่งพาทางใจให้กับพ่อแม่ที่มีลูกที่บาดเจ็บหรือลูกที่พิการ หรือว่าลูกที่คลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากที่จะรณรงค์นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้ต้านะคะ ว่าตู้อบที่นี่ก็ยังไม่พอมีเด็กคลอดก่อนกำหนด <coughs> มีเด็กคลอดก่อนกำหนด เอ้ย มีเด็กคลอดก่อนกำหนดเป็นจำนวน เอ้ย ก่อนกำหนดถูกไหมคะ เริ่มเบลอแล้วค่ะ มีเด็กคลอดก่อนกำหนดนะ เป็นไม่ได้แล้วขอโทษ <laughs> แต่ละค่ะ
แสดงว่าพี่ต้าเริ่มจากการที่เรามีลูกเรามาเป็นคุณแม่เราเลยอยากจะมา support ตรงนี้
ใช่ ค่ะ ใช่อยากจะมา support ตรงนี้มากๆ เราถ้าได้เข้าไปเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นตู้อบนะคะ ตู้อบเนี่ยก็เหมือนอ้อมกอดของพ่อแม่เลยค่ะ เพราะว่าพอคลอดออกมาเนี่ยแทนที่พ่อแม่จะได้กอดนะคะ ก็ต้องไปอยู่ในตู้อบอันนี้ ตู้อบอันนี้ก็เหมือน ไอ ซี ยู ของเด็กทารกคลอดก่อนกำหนดอะค่ะ พอเราได้ อ่า พอมีตู้อบอันนี้นะคะ แทนที่เด็กจะพิการหรือเสียชีวิต ก็เขาก็ได้ไปต่อ เขาก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ก็คือว่าได้กลับไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่
อืม
ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่านี่คือปัญหาแรกเลยการการขาดแคลนตู้อบ
การขาดแคลนตู้อบค่ะ ใช่ เพราะว่าเวลาเด็กคนหนึ่งที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ย จะอยู่ในนั้นหลายเดือนมากๆเลยใช่ไหมคะคุณหมอ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเขาออกมาก่อนกำหนดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะยังผิวบางไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ทานอาหารไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้อุณหภูมิหรือว่าสิ่งแวดล้อมเหมือนอยู่ในท้องแม่
ให้ครบเก้าเดือน
ค่ะ
อืมอย่างพอลิต้ามาทราบปัญหาแล้วเราอยากจะช่วยขับเคลื่อนทางด้านไหนบ้างครับที่เรารู้สึกไว้
คืออย่างริต้าได้เห็นเด็กที่เอ่อคลอดออกมานะคะ ตัวเล็กมากๆเลยวันนั้นที่ริต้าไปดูกับคุณหมอนะคะ
ห้าร้อยห้าสิบกรัม
ห้าร้อยห้าสิบ กรัม ก็คือเท่ากับตัวเท่านี้ค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีตู้อบเนี่ย
เขาน่าจะอยู่ไม่ไหว
เด็กคนนี้ก็จะเสียชีวิต คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สามารถได้เห็นหน้าลูกหรือไม่ได้สามารถกอดลูกของตัวเองได้ ตู้อบก็เหมือนแบบเป็นเป็นคลันมารดาค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลแห่งนี้แห่งนี้เนี่ยก็ยังขาดแคลนอยู่ มีคุณหมอที่เก่ง มีเทคโนโลยีที่ดีก็จริง แต่ว่าปริมาณตู้อบเนี่ยมันมีจำกัดมากๆเลยอะค่ะ ทางเราก็เลยอยากที่จะขอให้พี่ๆสื่อมวลชนเป็นกระบอกเสียงให้กับทางมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กด้วยค่ะ
อืมอ่ะอยากให้ลิต้าฝากครับว่าเราจะขับเคลื่อนโครงการนี้เชิญทุกคนมาเป็น Angel
จริงๆอยากให้คุณหมอได้พูดบ้างมากกว่าว่าว่าเด็ก
อ่ะ ปัญหาตอนนี้ที่เจอมีอะไรบ้างครับผม
เด็กคลอดกำหนดก่อนกำหนดมีเยอะขนาดไหน อยากให้คุณหมอลองแชร์
เลยจำเป็นต้องมีตู้อบแค่ไหนยังไงครับ
เราเราพูดตอนนี้เลยหรือว่าอยู่ตอน
ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะเผื่อ
พูดก็พูดก่อนนะครับพูดก่อนครับว่า
ค่ะสั้นๆก็ได้ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ขาดแคลนตู้อบต้องยังไงบ้าง
ค่ะก็คือเด็กเด็กไทยนะคะตอนนี้อัตรา
เชิญคุณหมอ
คุณหมออยู่ตรงนี้ดี
การเกิดเราเนี่ย
ค่ะ
ลดลงนะคะเหลือปีหนึ่งไม่ถึง ห้าแสนรายนะคะแต่ว่าเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เกิดก็กลายเป็นเด็กที่ คลอดก่อนกำหนดนะคะ หรือเกิดมามีความพิการเนี่ยก็พบประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น รายต่อปีนะคะ ซึ่งถ้ามีความพิการซ้ำซ้อนหรือว่ามีความผิดหลายระบบเนี่ยก็จะต้องถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะ โรงพยาบาลเด็กของเราเนี่ยก็รับผู้ป่วยที่ส่งต่อ ไม่ว่าจะเกิดจากที่ไหนก็ต้องส่งมาทั้งคนไทยและคนต่างต่างชาติที่อยู่นะคะ ฉะนั้นแต่ละหนึ่งคนเนี่ยบางครั้งนอนโรงพยาบาลเนี่ยใช้เวลา หก เดือน สาม เดือน เพราะฉะนั้นตู้อบหนึ่งตู้เนี่ยก็จะถูกถูกใช้ถูกไหมคะ แล้วเรามีเตียงสำหรับดูแลผู้ป่วย ไอ ซี ยู ทารกแรกเกิดเนี่ยเดิมเรามี สิบสอง เตียง เรากำลังจะขยายเป็น ยี่สิบ เตียง อะไรเงี้ยค่ะ เพราะอุปกรณ์พวกนี้ก็ก็ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็เลยมีวอร์ดของที่เป็นทารกแรกเกิดที่ไม่ใช่ ไอ ซี ยู อีกนะคะ ทั้งเครื่องช่วยหายใจที่นำมาแสดงนะคะ ตู้อบนะคะ หรืออุปกรณ์พิเศษที่ขนาดต้องเล็กๆสำหรับเด็ก ซึ่งก็จะต่างต้องจำเพาะอะค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ท่านผอ ฝากเชิญชวนผู้ที่สนใจจะมาร่วมกิจกรรม Angel Miracle
ครับก็เป็นเป็นที่ทราบดีนะครับที่คณะแพทย์ได้ให้ข้อมูลกับทุกท่านไปแล้วภาวะเรื่องของเด็กที่มีน้ำหนักน้อยนะครับหลังแรกเกิดเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่มากแล้วก็ที่สถาบันเราเนี่ยก็จะเป็นที่รับ refer ผู้ป่วยที่มีความยุ่งยากซับซ้อนแบบนี้นะครับซึ่งทุกท่านก็ทราบดีว่าต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ค่อนข้างจะ ล้ำสมัยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมที่เป็นไฮเทคขั้นสูงนะครับก็ต้องมีราคาแพงนะครับในนามของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์นะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณศรีริต้านะครับและคณะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มองเห็น ปัญหานะครับซึ่งอันเนี้ยซึ่งเราทราบดีว่าเด็กเด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งที่ช่วยมาทำให้โอกาสและฝันของเด็กไทยเนี่ยเป็นจริงแล้วก็จะเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไปขอบพระคุณอย่างสูงครับ
มากค่ะ
อินเสิร์ต